มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
ตั้งใจสมาทานศีลห้าเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิเพื่อประโยชน์
ทุ ติ
และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่บิดามารดา ญาติทั้งหลาย ถ้าได้รับทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ในทุกที่ทุกสถาน ในทุกการทุกเมื่อ ตลอดกาลนานเทิน
สาธุ
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
เอาสั้นๆจักหน่อยเนาะ ปารภ เบื้องต้นหลวงพ่อเจ้าอาวาสเพิ่นหลวงพ่อพระครูน้อย ว่าอยากให้บ้านเค็งของเฮา มีถนนวัฒนธรรมเพิ่นว่า เป็นถนนวัฒนธรรม เห็นบ้านอื่นเมืองไกลเพิ่นมีถนนวัฒนธรรมวัดบ่อชะเนง ถนนวัฒนธรรมวัดหัวดง บ้านเค็งของเฮากับบ้านตำบลคือกันนะสิบ่มี ถนนวัฒนธรรมนำเพิ่นแน่บ่ว่าซั่น เลยอยากสร้างถนนวัฒนธรรม คำว่าวัฒนธรรมแปลว่าหยัง วัฒนธรรมแปลว่า ระบบขนบธรรมเนียมประเพณีอันให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง แก่สถานที่นั้นๆอันที่สอง วัฒนธรรมแปลว่าสิ่งที่บรรพชนทั้งหลาย ได้คิดค้น สิ่งที่เป็นประโยชน์ เสร็จแล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นมาผูกขึ้นเป็นระเบียบประเพณี วัฒนธรรม วัฒนธรรม จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่จะให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง วัฒนธรรมเกิดขึ้นมาได้ ก็เกี่ยวเนื่องกับด้วยพระพุทธศาสนา พุทธเจ้าเพิ่นเว้าถึงไว้ว่า ความวุฒิธรรมธรรมเป็นเหตุ แห่งความเจริญมีอยู่สี่อย่าง อย่างที่หนึ่งเรียกว่า สัพปุริสังเสวะ สัพปุริสังเสวะแปลว่าการคบหาสัตบุรุษคบหาบัณฑิต คบหาบัณฑิตเสร็จเรียบร้อย อันที่สองบ่อเกิดแห่งคุณงามความดีแห่งความเจริญอันที่สองก็คือสัทธรรมสวนะ เมื่อเฮาได้อยู่ใกล้บัณฑิต เฮาก็สิได้ฟังสิ่งที่เป็นคุณงามความดี แนวใดเป็นบ่อเกิดหนทางแห่งความเจริญ บัณฑิตเหล่านั้นเพิ่นก็สินำ เอาคุณงามความดีมาบอกมาสอนมาบอกชี้แนะแนวทางให้เราท่านทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติ พอเขาบอกอันที่สาม พอเขาได้ฟังขึ้นแล้ว พุทธเจ้าเพิ่นก็บอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อว่าผู้นั้น เป็นครูบาอาจารย์ของเฮาเพิ่นบอกว่าต้องมีโยนิโสมนสิการ เฮาฟังแล้วเฮาอย่าเฝ้าเฮ็ดตามเด้เพิ่นว่า ให้เราพินิจพิจารณาคิดตรองดูก่อน ที่บัณฑิตเพิ่นเว้าให้เฮาฟังนั่นเอ๊ะมันแม่นคือเพิ่นบ่นอ ลองลงมือทำเบิ่งก่อนอย่าฟ้าวเชื่อ ลองลงมือทำตามเห็นผลจริงเฮาก็จังเชื่อจังทำตาม ด้วยความ สุดจิตสุดใจมันเถาะต้องมีโยนิโสมนสิการ พอมีโยนิโสมนสิการแล้วก็มาที่ข้อสุดท้าย ธรรมานุธรรมปฏิปติ นั่นหมายว่าการประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามคำที่เฮาได้ฟังเฮาได้พิจารณามาละ ดังนั้น ถนนวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นแก่เฮาท่านทั้งหลาย เฮาจำเป็นจะต้องมีที่ปรึกษาดี หลวงพ่อเจ้าอาวาสพ่อครูหน่อยของเฮานี่เป็นที่ปรึกษา มื้อนี้เฮาได้เห็น เฮาบ่เคยได้มีบิณฑบาตอ้อมสระอ้อมหนอง เฮาบ่เคยได้มี กิจกรรมที่ญาติโยมออกมารวมกันจังซี่บ่อยครั้ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮามีที่ปรึกษาเฮามีท่านนายกเทศมนตรีมีพ่อใหญ่กำนัน มีพ่อใหญ่บ้าน เป็นผู้ให้คำปรึกษาร่วมกันสมัครสมานสามัคคีเฮาก็จะได้ฟังชี้แนะแนวทางคันหลวงพ่อเจ้าอาวาสพ่อครูหน่อยเพิ่นเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนายกเทศมนตรีก็บ่เอานำ หลวงพ่อ ท่านกำนันพ่อใหญ่บ้านบ่เอานำประกาศบอกญาติโยมบ่มีไผมาใส่บาตรได้แม่นบ่ ต้องได้ร่วมกัน ฟังความคิดเห็นหลายดอกหลายด้าน เสร็จแล้วเมื่อได้ฟังเสร็จแล้วก็มาคบคิดร่วมกันว่าเราจะทำอย่างไร เมื่อตกผลึกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเป็นแนวปฏิบัติ สิ่งหนึ่งที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ที่ท่าน พระครูของเฮาเพิ่นเฮ็ดขึ้นก็คือประเพณีใส่บาตร ประเพณีใส่บาตรเป็นประเพณีของชาวพุทธ ตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่พุทธเจ้าเพิ่นยังอยู่เด้ พุทธเจ้าเพิ่นอยู่เพิ่นก็ออกไปบิณฑบาตทุกมื้อ เพิ่นเป็นพระพุทธเจ้า เพิ่นบ่ได้ถือว่าเพิ่นเป็นพระพุทธเจ้าแล้วต้องมีญาติมีโยมเอาเข้ามาถวายอยู่พระคันธกุฎี เสวยสุขสำบายบ่มี ตื่นเช้ามาพุทธเจ้าเพิ่นก็สิเล็งญาณเบิ่งแล้วโอ้มื้อนี้สิไปโปรดผู้ใดน้อ ผู้ที่เพิ่นมักไปโปรดก็คือ คนทุกข์คนยาก คนทุกข์คนยากนี่เขาไปเล็งที่เขาไปในญาณเพิ่นก่อนเด้ เจ้าที่เป็นเจ้าใหญ่นายโตที่เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ อันนั้นมีคนโปรดหลายอยู่แล้ว แต่ว่าผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนี่พระพุทธเจ้าเพิ่นได้เล็งญาณว่าโอ้ผู้ใดน้อมีบารมี สมควรที่เฮาได้โปรด พระพุทธเจ้าไปโปรดปุ๊บนี่เห็นผลทันตา จากที่เป็นคนป่วยกระซอกกระแสะก็หายป่วย จากที่เป็นคนจนก็กลับมารวยจากที่เป็นคนจนก็กลับมาเป็นเศรษฐีได้ ด้วยอานุภาพเห็นบ่อานุภาพแห่งการใส่บาตร พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาก็เลยถือคตินี้ วัฒนธรรมการใส่บาตรพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาสมัยก่อนที่สอนลูกสอนหลานเด้ ข้าวหวดนี่ ข้าวกระติบนี่ คันบ่ได้ทันได้ใส่บาตรสิบ่กินเด้ คนสมัยก่อนนะ เพิ่นสิบ่ทันกินน่ะนะอย่างน้อยให้ได้ตักให้ได้เอาใส่บาตรก่อนว่าเนาะ ให้ได้ใส่บาตรถวายพระบูชาพระพุทธเจ้า ให้เลือดให้เนื้อแก่พระสงฆ์แล้วโอ้มีความสุข มีความสุขแล้วกินข้าวกินนั่นคือยังเพิ่นได้ปฏิสังขายโยให้แล้วนะ สิ่งใดที่ครูบาอาจารย์ปฏิสังขายโยเสสังมังคลังยาจามิเป็นมงคลแก่ลูกแก่หลานเป็นมงคลแก่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แม้ว่าเฮาบ่ได้ถือปิ่นโตแม้ว่าเฮาบ่ได้ถือของเขากองนั้นน่ะ มาใส่บาตรฮอดวัดเอามาให้พระเพิ่นฉันแต่ว่ากระติบเขาเนี่ยเฮาได้ เอาออกมาใส่บาตรแล้วเหมือนกับเพิ่นพิจารณาปฏิสังขายโยให้แล้ว ลูกหลานเอาข้าวเอาน้ำที่เหลือจากพระคุณเจ้าเพิ่นพิจารณาแล้วเอาไปรับประทานเอาไปกิน ก็เกิดเป็นคุณงามความดี คือจัง ลูกชายของโยมผู้หนึ่งเนาะแต่ผู้นี้แต่กลางพุทธเจ้าเพิ่นยังอยู่ผู้นี้ แม่เพิ่นนั่นแพ้ท้อง แพ้ท้องบ่อยากกินหยังอยากกินข้าว หลังเหลือจากที่พระคุณเจ้าเพิ่นฉันแล้วเด้เพิ่นก็นิมนต์พระคุณเจ้ามาพระคุณเจ้าก็ฉันเสร็จเรียบร้อยเพิ่นก็กลับวัดเพิ่นก็ได้ปั้นข้าว ได้ปั้นข้าวจากที่เหลือจากที่พระคุณเจ้าเพิ่นฉันแล้วเอามาแล้วเอามากิน กินแล้วจากที่แพ้ท้องจากที่ห้าหัวห้ากวง <laughs> เฮ็ดจังไดก็บ่เซากินข้าวไปแล้วโอ้ยครรภ์อุดมสมบูรณ์ เด็กน้อยผู้นั้นนี่มีอายุ120ปีผู้นี้ลูกเพิ่นน่ะนะ ย้อนนี่เด้ย้อนได้กินข้าวเศษสลอเสสังมังคลังญาจามีนี่ล่ะเห็นบ่ เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมการใส่บาตรถ้าเฮาบอกลูกบอกหลานสอนลูกสอนหลานไว้ตื่นเช้ามา ลูกเล็กเด็กแดงเอ้ยจำไว้เด้อกระติบข้าวหวดข้าวที่เฮาได้ใส่อันหุงแต่ละมื้อนี่ให้ได้ใส่บาตรพระเพิ่นก่อน ใส่บาตรแล้ว เฮาก็จังเอามารับประทานเอามากินเป็นบุญเป็นกุศลแก่เฮา อันนี้มันทรงบอกถึงคุณงามความดีด้วยการให้ผลแห่งทานนั่นเองยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยไปอีกนานเท่านานและขอบุญกุศลเหล่านี้ จงถึงแก่คณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มาร่วมบุญกุศลใส่บาตรทำบุญถนนวัฒนธรรมบ้านเชียงใหญ่นำสันติสุขสู่ประชาชนในวันนี้ขอญาติโยมทุกท่านจงเป็นผู้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติหากมาดแม้นว่าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ก็ขอให้ความคิดนั้นความปรารถนานั้นของศรัทธาสาธุชนทุกท่าน จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคอุปัทวะอันตรายทั้งหลายจะได้มาเบียดเบียนสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการโชคลาภร่ำรวยเจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีโอกาสนำตนเข้าสู่อมตะมหานิพพานในการอันไม่ช้าไม่นานนี้โดยกันทุกท่านทุกคนเทอ
สาธุ ต่อไปญาติโยมเตรียมตัวกรวดน้ำรับพรเด้อ เนี่ย เดี๋ยวเตรียมตัว นิมนต์อาจารย์ครับผม
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ อายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิ จังมุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภา
คืนก็ ไฟสวยสวย ไฟแสงสี ไฟแสงสีท่านอาจารย์พระครู ท่านมีแนวคิดมีความคิด มีแนวคิดไม่พอยังสามารถสั่ง ไปยืมของวัดนั้นวัดนี้นะความบารมีท่านเยอะ ขออนุโมทนาเด้อยายเด้อ ร่วมบุญด้วยกัน ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันวันนี้ วันนี้ ถ่ายภาพโอ้สวยศาลาวิหาร แห่งบ้านเชียงใหญ่ต่อไปน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวตำบลของเรา ท่านอาจารย์พระครูวิโรจน์วรานุกูล น่าจะไม่เกิน 3-4 เดือน ก็จะมีข่าวดีของท่าน เดี๋ยวญาติโยมรอฟังข่าวแล้วกัน ก็ ท่านอาจารย์แม้จะตัวเล็กแต่ว่าการบริหารจัดการคณะสงฆ์ ประสานงานคณะสงฆ์ท่านดีเยี่ยม เก็บเสื่อนะมาเด้อ เก็บเสื่อด้วย เสร็จแล้วก็เก็บเสื่อช่วยกัน ช่วยกัน ขณะนี้พระภิกษุ จำนวน5 รูป ท่านบิณฑบาต ถือว่าเป็นวันแรก ปีต่อไปอาจจะเป็น10 รูป10 รูป20ขึ้นไปเป็นประเพณี เป็นวัฒนธรรม เหมือนอาจารย์ท่านเจ้าคุณ ศรีวชิรบัณฑิตท่านกล่าวว่า วัฒนธรรมคือความขนบประเพณีที่ทำให้เจริญ คงไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองวัฒนะ มาจากพัฒนะ คือการพัฒนา เกิดความเจริญรุ่งเรือง เรียนเชิญเจริญพรท่านเข้า
เหยียบด้วยนั่น
อนุโมทนาญาติโยมทุกท่าน
ไปไปบ๊อบบี้ไป
ญาติโยมทุกท่านวันนี้
บ๊อบบี้ลูก
ท่านนายกเทศบาล
บ๊อบบี้ลูก
ตำบลเชียงใหญ่ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน
บ๊อบบี้
ตลอดถึงมัคคายกญาติโยมชาวบ้านเชียงใหญ่ทุกท่าน ร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างถนนวัฒนธรรม ถนนแห่งสายน้ำ ถนนที่สร้างความสามัคคี ถนนสร้างบุญสร้างกุศล ถนนแห่งศรัทธา ศรัทธาแห่งบ้านเชียงใหญ่ ศรัทธาที่จะสร้าง ความเจริญรุ่งเรืองสร้างขนบวัฒนธรรม ขนบประเพณีที่ดีงาม เกิดขึ้น การตักบาตรหรือการใส่บาตร เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีชาวพุทธ อย่างหนึ่ง ที่ทำให้พวกเราได้สร้างบุญเกิดขึ้น
ถ่ายสวยๆเด้อ
อันนี้
บ่สวยละตีผู้ไทย <laughs> คนสวยปานนี้
ก่อนจะใส่บาตรจะจบนึกถึงบุญกุศลนึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงพ่อแม่ก็เด้อโยมเด้อ นึกถึงบุพการีอุทิศส่วนบุญกุศลให้บุพการีของเราด้วย เพิ่นตายไปเพิ่นก็จะได้บุญได้กุศลนะ ท่านไหนยังอยู่ตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านไหนสุขอยู่แล้ว ก็ขอให้สุขขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป ถือว่าเป็นสิ่งที่มงคลวันนี้ ได้รับฟัง ธรรมเทศนาได้รับฟังการฟังกล่าวสัมโมทนียกถา จากท่านอาจารย์เจ้าคุณศรีวชิรบัณฑิตปริญญาธรรม9ประโยค ปริญญาธรรม9ประโยคคนหัวตะพาน คนหัวตะพาน เป็นเจ้าคุณ คนแรกของ บ้านโนนขอทุ่ง โนนขอทุ่งวันนี้ อนุโมทนาญาติโยมสาธุ สาธุสาธุขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน สาธุ ท่านเจ้าคุณกับอาจารย์พระครูแล้วก็ท่านนายกท่านกำนันถ่ายภาพหน่อย ด้านหน้า อาจารย์เจ้าคุณ อาจารย์พระครู ยืนถ่ายภาพด้านหน้าถ่ายหน้า เอานะ พร้อมกันหนึ่ง สองพนมมือด้วยจ้า หนึ่ง ยืนเข่าเลย เอาหนึ่ง สอง สามเอาถ่ายเลยถ่ายเลย สาธุสาธุเดี๋ยวนะรอกำลังแผนภาพอยู่ แผนภาพให้